เซนครับ Official
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับโต้ อลิสนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เนี่ย อย่างที่เห็นในหน้าปกคลิปหรือว่าได้เห็นอะไรต่างๆนั่นเองนะคะ เราก็มีสิ่งที่เรียกว่า creeper สายพันธุ์ใหม่ มีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน โต้ไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวขอไปนับก่อนนะ คือไข่มันอยู่ในกล่องตัวนี้เว้ย เรามี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14 15 เรามี 15 สายพันธุ์เลยค่ะทุกคน เป็น creeper 15 สายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ย เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สายพันธุ์แรกกันดีกว่าทุกคน เรามาดูกันดีกว่า อันนี้จะเป็น Water Creeper นะคะ หรือ Creeper น้ำนั่นเองเนาะ ต้องไม่แน่ใจว่าเราต้องเอาไปปล่อยในน้ำหรือเปล่า แล้วเราลองปล่อยไปตรงนี้แล้วกัน ฮัลโหล โอ้โห ตัวมันเป็นน้ำจริงๆอะทุกคน ตัวมันเป็น เอ๊ะ แล้วเหมือนจะไม่ค่อยมีเสียงระเบิดปะ ไม่ทำอะไรเลยเหรอ โอ้ อุ้ย ตกใจ ตกใจ เฮ้ย มันเป็น creeper ที่แบบว่า เวลามันระเบิดเนี่ย มันจะกลายเป็นน้ำนั่นเองค่ะทุกคน เฮ้ย ทำไมมันดูน่ารักอย่างเงี้ย ไหนเดี๋ยวลองอีกสักตัวสิ อ๋อ มันคือ creeper ที่แบบว่า เวลามันระเบิดเนี่ย เราจะกลายเป็นน้ำนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราลองฆ่าน้องกันดีกว่า อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม drop gunpowder มาเหมือนตัวอื่นนั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวถัดไปกันดีกว่า ตัวถัดไปของเราเนี่ย ก็จะเป็นเจ้า Wither Creeper อุ๊ย ชื่อน่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย แล้วเจ้า Wither Creeper เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ไหนเราลองกันเนาะ อึ๊บ โอ้โห ชัดเจน เป็น Wither จริงๆด้วยค่ะ เป็นโครงกระดูก Wither ที่น่ากลัวมากๆ นี่แน่ เดี๋ยวเราลองโดนตีสักรอบนึงสิ อึ๊บ โอ้โห ดูแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะไม่ระเบิดนะคะ แต่ว่าจะเป็นการตีเราแทนเนาะ ใช่ไหม จริงด้วย ตีเจ็บด้วยประเด็น อ้าย จะตายไหมเนี่ย อย่าตายนะ อย่าตายนะ เป็น creeper ที่ไม่ระเบิดนะคะ แถม drop กระดูกแทนด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็น creeper สายพันธุ์ใหม่ที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ ไปเราไปดูสายพันธุ์ถัดไปกันดีกว่า โอ้ย แต่เลือดเราเหลือแค่นี้จะไหวไหมเนี่ย สายพันธุ์ถัดไปของเรานะคะ ก็คือเจ้า Snow Creeper โอ้ Snow Creeper เหรอ Creeper หิมะอะไรงี้ปะ ปะ เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่า เอ้ย โอ้โห ตัวขาวโพลนมากๆเลยค่ะ ไหนลองดูซิว่าจะระเบิดเป็นอะไร สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อย่าบอกนะ น้องไม่ระเบิดอะค่ะทุกคน หรือว่าน้องระเบิดแล้วมันไม่มีผล น้องระเบิดแล้วลูก โอ้ย โอ้โห ว่าแล้ว โอ้โห ระเบิดออกมาเป็นกองหิมะค่ะ อ๋อ ระเบิดออกมาเป็นอย่างนี้นี่เอง แถมขังเราไว้ข้างในด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย ตกใจหมดเลย โอ้เจ้า creeper หิมะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ โห เราผ่าน creeper ไป3ตัวเนี่ย ก็รู้สึกแบบว่า มันมีโอกาสฆ่าเราตายได้ทุกตัวเลยนะ อันนี้เป็น creeper แร่ค่ะ น่าจะเป็น creeper แร่นั่นเองนะ โห นี่มันแร่อะไรเนี่ย และนี่มันแร่อะไรเนี่ย ไหนลองดูสิ น้องจะระเบิดเราไว้ในไหน ในบล็อกแร่เหรอ อ๋อ โอ้โห creeper นี้ดีมากค่ะ เป็น creeper ที่อยากเจอค่ะ เพราะทุกครั้งที่ระเบิดเดี๋ยวเราจะได้เพชรมาด้วยเห็นไหม โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะ creeper ตัวนี้เนี่ย เราลองดูซิว่าถ้าเราฆ่าเจ้า creeper ตัวนี้เนี่ย เราจะได้อะไร อ๋อ รู้สึกจะไม่ drop อะไรนะคะ แต่ว่าถ้าให้น้องระเบิดเราก็ได้ของมาแล้วนะดูสิ เฮ้ย เป็น creeper ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ creeper แร่นั่นเองนะ ต่อไปจะเป็น creeper Shulker Creeper ค่ะ เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นกล่องที่ทำให้เราลอยได้นะ เราโต้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่า creeper ตัวนี้จะทำเราลอยได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปอยู่บริเวณน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราตกเราจะได้ไม่เจ็บ อึ๊บ อ๋อ เป็นแบบนี้ค่ะ ไหนขอลองสิ ถ้าน้องระเบิดใส่เราเนี่ยจะเป็นยังไง อุ๊บ โอ้โห เขาใช้การระเบิด เป็นการลอยแทนค่ะ คือโต้จะพูดยังไงดี ก็คือแบบว่าน้องจะไม่ระเบิดหายไปนะคะ แต่ทุกครั้งที่น้องระเบิดเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยลอยขึ้นเหนือน้ำแทน จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ เหนือน้ำอะไร เหนือพื้นแทนค่ะ แล้วน้องก็ drop shulker box ด้วยนะคะ รู้สึก เดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปเก็บละกัน แต่ตอนนี้คือแบบ อ้าย เอาเรือลงก่อน เป็น ว้าย ว้าย ฉันจะตายอย่า แอะ เรามาดู creeper ตัวถัดไปกันดีกว่าค่ะ creeper ตัวถัดไปเนี่ยก็คือ Revenge Creeper เหรอ โต้ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรใน Minecraft แต่โต้รู้สึกคุ้นๆมาก สวัสดีค่ะ มันคือ creeper ที่จะทำอะไรกับเรา เฮ้ย อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ What มันคือ creeper อะไรอะ เมื่อกี้ความสามารถของมันคืออะไรคะ อ๋อ คือมันทำการขุดหลุม แล้วก็ฝังเรา น่าจะเป็นประมาณนั้นน่าเองนะคะ โอ้โห creeper ตัวนี้เนี่ยโหดร้ายมากๆเลยอะ มีการพยายามฝังเราด้วยนะ อะไรเนี่ย ไปต่อไป creeper ตัวถัดไปคือ creeper ไฟนั่นเองนะคะ ส่วนตัวโต้คิดว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องระเบิดออกมาเป็นไฟแน่นอน เดี๋ยวเราลองดูสิ Hi โอ้โห ระเบิดออกมาเป็นไฟจริงๆด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือเป็น creeper ธรรมดาปกติ แต่แค่แบบว่าจะพูดยังไงดี มี texture การระเบิด เพิ่มการเป็นไฟขึ้นมานั่นเองเนาะ เป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็น creeper Earth นะคะ เป็น creeper แบบว่า creeper โลก creeper โลกคืออะไร อ๋อ เป็น creeper ดินละกัน โต้ว่าน่าจะระเบิดได้ด้วยดินนะ นี่ไงว่าละ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ นี่ไง พอน้องระเบิดนะคะ เราก็จะถูกจับฝังในดินนั่นเอง โอ้โห เป็น creeper ที่แบบ แอบร้ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะ คือทุกตัวก็คือแบบว่า <laughs> มีลูกเล่นก็คือการพยายามฝังเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ไหวนะ นี่ก็เป็น pet creeper นะคะ เป็น creeper สัตว์เลี้ยงนะ จะเป็นยังไงเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องไม่สนใจเราด้วยนะ น้องเป็น creeper สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ เฮ้ย โอ้ย แต่น้องตีเรานะ น้องใจเย็นลูก น้องใจเย็นลูก แต่น้องตีเรานะ แต่เป็น creeper สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ โต้ว่าน่าจะเลี้ยงได้นะ แต่โต้ไม่ทราบวิธีเลี้ยง โอเค ต่อไปเป็น End Creeper ค่ะ ชื่อมันดูแปลกๆดี End Creeper อ๋อ เป็น Creeper จากบล็อก The End โตว่าโตไม่แน่ใจว่าโตจะปลอดภัยไหม ถ้ามันฝังโตอะไรเงี้ย งั้นมาประมาณตรงนี้แล้วกัน อ๋อ พอน้องระเบิดนะคะ น้องจะให้เจ้า chorus fruit มานั่นเอง แล้วก็มีแท่งไฟมาด้วยนะ ไหนลองใหม่สิ มานี่มานี่ระเบิด อ๋อ น่ารักมากๆเลย เราเนี่ยก็ไม่ต้องลำบากไปหาเจ้า chorus fruit ใน จะพูดยังไง ใน The End แล้วนะ เพราะว่าเราก็ได้เจ้า chorus fruit มาเลยนี่ไง เห็นปะ นี่ไง chorus fruit นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป creeper ตัวถัดไปนะคะ ก็คือ BL BOLT คืออะไร Bolt Creeper เหรอ หวัดดี มันคือ creeper อะไร ทำไมมันมีหู creeper อะไร ทำไมมีหูคุณพี่ คุณพี่เป็น creeper ประเภทไหนคะเนี่ย ไหนคุณพี่ลองระเบิด <gasps> โอ้ โอ้โห โอ้ยฟ้าผ่า เป็น creeper ที่ทำให้ฟ้าผ่าได้นั่นเองค่ะ โอ้โห น่ากลัวมากๆ ไหนลองใหม่สิ นี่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  อึ๊บ โอ้โห รู้เรื่องเลย ฟ้าก็จะผ่าเรานั่นเองค่ะ โอ้ย creeper ตัวนี้ อันตรายอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค ต่อไปก็เป็น creeper ค้างคาว What the creeper ค้างคาว อะไรคือ creeper ค้างคาว นี่เหรอ ปึ๊บสวัสดีจ้า เป็น creeper ที่เป็นค้างคาวนั่นเองนะคะทุกคน แล้วน้องทำอะไรเราหรือเปล่า ไม่น่าจะทำนะ โอ้โห แต่แอบหลอนนะ ตรงๆเนี่ย ปล่อยสัก 3-4 ตัวเนี่ย ว้ายแอบหลอนนะ เฮ้ย เอาไปทำบ้านผีสิงได้เลยดูดิ น่ากลัวอยู่นะ แต่น้องทำอะไรเราไม่ได้นะคะเนาะ รู้สึก โอเค เราไปดู creeper ตัวถัดไปดีกว่า creeper ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเค้กอะ อุ้ย creeper เค้ก น้องอาจจะให้เค้กเราก็ได้นะ ไหนดูสิ เอ้ย สวัสดีค่ะ มาเร็ว นี่ไง น้องระเบิดเป็นเค้กจริงด้วย นี่ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ เนี่ยแล้วก็ให้เค้กเราด้วยเห็นปะ นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะ แน่ ต่อไปนะก็เป็น creeper Ender นั่นเอง creeper Ender นี่โตว่าน่าจะ warp แบบ warp ได้นะ น่าจะเป็น creeper ที่แบบว่า มีแรง warp ได้นี่ขอกินเค้กก่อน อึบอึบทำให้อิ่มได้นะคะ นี่ลองดูดิ ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวอ้าวอ้าว หายไปไหนอะ ฮัลโหล หายไปไส้แล้ว อ๋อ อยู่นี่ค่ะทุกคน อุ้ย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 อ้าว creeper Ender สวัสดี ว้าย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  คือจับตัวยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่าเอาให้เรารู้แล้วกันว่ามันก็คือ Enderman ผสม Creeper โอ้ยว้ายว้ายว้าย Enderman ผสม Creeper นั่นเองเนาะ แต่น้องคือวาร์เวอร์มากเลยอะทุกคน โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายของ Creeper ในวันนี้นั่นเองนะคะ คือเจ้า Glow Creeper นั่นเอง เจ้า Glow Creeper เนี่ยจะเป็นยังไงนะ อ๋อ เป็น glowstone ค่ะ แล้วถ้าเราทำให้น้องระเบิดปุ๊บ <gasps> เราก็จะถูกฝังอยู่ใน glowstone นั่นเอง ว้าว creeper วันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห ถ้าใครอยากได้ mod ตัวนี้เนี่ย โตจะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นเองนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน สำหรับ creeper ในวันนี้ ถ้าชอบ creeper ทั้ง 15 ตัวเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้โตด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยโตก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ ไปแล้ว วู้ฮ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 ู้